สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิพเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทร0659467028ค่ะดลีไลน์0659467028มันค่ะนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางะคะ่ะวันนี้เป็น e p ที่294นะคะรายการละ200บาทมาชมพักกันค่ะในการแรกนะคะ ในกันที่สองค่ะในการที่สามนะคะ ในกันที่สี่ค่ะ ในกันที่ห้านะคะในกันที่หกค่ะ ดูแลชอบดูแลใช่สนใจทักลไลน์มาได้นะคะสุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิระเครื่องทัวไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ